แกงโฮะจันแก้ว คั่วโฮะ คั่วโฮะ เราไม่รู้ว่าจันแก้วเขาใส่อะไร แกงเหลีย
เนี่ยชาจีไม่ไปใส่เนี่ย
ซาจีนแกงจีน
แม่ แม่ แม่ชาจีใส่ป่ะ อืมปาก
หยับอ่ะ แกงโฮะมันต้องมาแกงโฮะ ในบ้าน แกงจีนเลยตะวาปะ ซาจีน วันนี้มันยายกินลำเหรอบอล <laughs> โอ้ลำลำ จับพริกจับเกียจัดดีบอ่ะ <laughs> มาเอาพริกอย่างเงี้ยใส่ไม่ต้องเก็บไปอ่ะ
มันดุน มันดุนมันสูนกันด้านลำ
<laughs>
Why why that mango not have more fruit?
หืม
Why why not have more fruit that one?
What you food what food
Mango
อืม What's wrong?
only have one, two, almost not have any.
อืม That one not time for him.
มีแกนเดียวกับหมด
That one he not time for mango get.
Ah, this time of year,
อืม
how many he get when uh, when time? Get many?
Mango have two things. One thing one time. Another one have all year.
Okay.
Yeah. People can make many things. ย่าอย่ามาฉีดทุเรียน
พุโต นี่มีหิ้งปันหอ
มีก็สิ่งอื่นกะ
ถามเจ้าของร้านนี่ เป็นหัวห้ามมีพุโตอ่ะ แบ่งทางฉีดยาพุโตเนาะที่ได้ฉีดเตี่ย
ไม่ได้ปลูกแล้วก็ฉีดได้เลยกะ
อืม มันแตกหยอด
คนเดียวว่า กัดต้อง รำนะ เหมาะ ลามแต่กินนักมันได้กัดต้องต้องกัดต้องอืม บอก งานแต่หม้อแข็งรอล้ำล้ำ เพิ่งนี้มึงว่าแต่ ชากินมันเผ็ดกะบ่
กำเพชรจะได้
อืม
ต้องกินสั่งต้องหุงพอบไป
เทศอร่อยนะ แก
มันมันรวมรวม
อร่อย
Yeah.
กัน
ยูเทศสิอร่อยนะ
Okay.
รวมรวมรวมกันมันก็อันนี้ล้ำอยู่
อร่อยไหม นูโด
Yeah, and that uh, bamboo.
อืม
Yeah, but I think อร่อย just that bamboo taste.
อืม
รวมรวม กันอ่ะถ้าถ้าที่นั่นล้ำแต่ถ้าที่นั่นล้ำ
Not so happy about that one.
อืม